POP ISSUE วันนี้นะครับเอาใจคนรักสุขภาพแล้วก็รักเสียงดนตรีกันด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีศิลปิน The Richman Toy และก็พี่พีรพัฒน์นะที่จะมาให้เรื่องราวดีๆกับเรานะฮะกับ PatRangsit Mini half Marathon Run for the Better Vision นะฮะใครที่ชอบการวิ่งออกกำลังกายเช้าๆเนี่ยนะฮะเป็นมินิมาราธอนมี 6 กิโลเมตร มีเท่าไหร่นะครับ 11.5 กิโลเมตร แล้วก็ 200 เท่าไหร่นะ 25 กิโลเมตร ไปพูดคุยเขาเลยดีกว่าครับ ผมชักจะมั่วแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะ 200มาทำอะไรครับ
เชิญ 200 กิโลเมตรไงพี่
วิ่งเหรอครับ
วิ่งฮะ
ครับ
เยอะไปเนาะ
เยอะไป
เยอะไปอาเชิญพี่พิรพัฒน์แนะนำตัวทีนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมพิรพัฒน์แย้มสะอาดนะครับผมเป็นที่ปรึกษา การตลาดของโรงพยาบาลแพทย์รังสิตครับผม
อ๋อ
โอ้ยยังดูเด็กๆอยู่เลยครับพี่
เออใช่
ครับผมเชิญพี่แจ๊บครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมแจ๊บ The Richman Toy ครับนักร้องนำครับ
ครับผม
ผมเช่นะครับ เล่นเบสครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเบสไฟฟ้าก็ได้
เป็นไฟฟ้า
ครับผมเอี่ยวครับมือกลองครับ กล้องไม่เห็นถ่ายผมเลย
อีกที
พูดอีกทีครับ
น้อยใจนะ
ดีใจมากเลยยังกลางดีใจมาก
สวัสดีครับผมเอี่ยวครับมือกลอง The Richman Toy ครับ
เออ
พี่เอี่ยวนะครับ
ครับพี่เอี่ยวมือกลอง
ครับเงาะครับมือกีตาร์ครับ
นะเงาะมือกีตาร์ครับผม
กล้อง
กล้องนี้ตรงนี้
จิกตาหน่อย
จิกตาด้วยครับ
แบบแค่
พี่น้องไม่ทำผมก่อนเหรอครับก่อนออกทีวี
ทำแล้วครับ
ทำแล้วนะครับ
เมื่อกี้เดินเข้าไปในห้องช่างใส่หัวเลยนะ
ไม่จริงๆจ
จะยียังไงอีกเนี่ย
จริงๆก็ผมตรงครับ
ใช่
แต่ว่ามาออกรายการแล้วแบบว่าอยากให้ลุคแบบว่าดูฟูๆ
ดูมี character
ใช่
ให้มันเข้ากับชื่อใช่ไหมครับ
ช่างทำอยู่มา2 ชั่วโมง
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะครับ
อันนี้เราคุยเรื่องอะไรครับ
มินิ half Marathon จากแพทย์รังสิต
ครับผมนะฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ที่มาที่ไปอะไรอย่างไรฮะ
โอเคที่มาที่ไปเนี่ยเนื่องด้วยโรงพยาบาลเรา
ครับ
ครบ 29 ปี
29 ปี
ใช่เราก็เลยอยากจะตอบแทนสังคม
ครับ
โดยจัดกิจกรรมดีๆ เป็นกิจกรรมการกุศลทำร่วมกับสภากาชาดไทย
ครับผม อ๋อ ร่วมกันกับงานมินิ half มินิเขาเรียกว่าอะไรนะ mini half Marathon
ใช่ครับ
มินินี่มันเล็กแล้วนะฮะ มี half ด้วยเหรอครับ
ครับ แต่อันนี้เป็นพิเศษนิดนึง half Marathon เนี่ยปกติจะเป็น 21.1 โล
ครับผม
อันนี้เป็น 23.5 โล แถมให้นักวิ่ง
23.5 โล
โอ้ยสบาย
แต่นี่คือระยะทางที่มากที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
วิ่ง
ไอ้200กว่าไม่มีนะ
ไม่มีครับ
วิ่งเองนะ200 กว่ากิโล
200 กว่าครึ่งเดือนนะพี่อา
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
นะฮะก็คือครบ 29 ปี
ครับ
นะฮะก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
เป็นครั้งแรกด้วย
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ทาง
แพทย์
โรงพยาบาลแพทย์รังสิตจัดขึ้นมานะฮะ
ครับ
อันนี้ข่าวว่า 3,000 นี่หมดแล้วนะฮะ รู้สึกว่าเต็มแล้วใช่ไหม 3,000 ตอนนี้
เต็มแล้วอะไรไม่ได้สมัครเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันคือคอนเสิร์ตเหรอพี่
ไม่ใช่
เป็นการวิ่งเป็นการวิ่ง
วิ่งวิ่ง
งานวิ่งครับ
อ๋อ
ไม่จริงๆจริง
มีโควต้าเหรอฮะ
ใช่ครับเรารับแค่ 3,000 แต่ตอนนี้
มีโควต้าเพิ่ม
อ๋อ
เราขยายเพิ่มอี้ก
โอ
500 ท่าน
อ๋อเป็น 3,500
เอาวะ
ใช่ครับ
ขอฉันด้วยเว้ยรอบนี้
ครับ
พี่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกนี่จะ สมัครมาราธอนหลายที่มากนะ
แล้วครับ
ครับ
ใช่จริงๆเป็นคนชอบวิ่ง
สมัครทิ้งไว้อย่างนั้นแหละฮะไม่ได้ไป
ไม่ใช่ไม่ได้จ่ายตังค์ด้วย
คือใจอยากทำบุญว่ากันเถอะ
โทรไปเฉย
เหงาว่าง
ฮะเหงา
ว่าง
นะฮะมาถึงตรงนี้ก็มีเขาเรียกว่ามีองค์กรหลายองค์กรในการร่วมการรวมถึง
หาคนคุย
Richman Toy ด้วยใช่ไหมฮะ
และ The Richman Toy ทำไม
ใช่ครับ
เออ
จู่ๆถึงมาร่วมกับโปรเจกต์นี้ได้อะครับพี่
เป็นอย่างไรฮะ
ก็จริงๆผมต้องบอกว่าผมรู้จักกับคุณพีรพัฒน์คุณโต้เนี่ยเป็นการส่วน
ครับ
ครับ
ตัวเพราะว่าเคยไปอยู่ในแก๊งจักรยานเดียวกันแก๊ง
อืม
อ๋อปั่นจักรยานด้วย
วิ่งอะไรพวกนี้ใช่แล้วก็ไปร่วมวิ่งในโครงการอื่นๆมาโครงการสองโครงการแล้ว
ครับผม
ใช่แล้วก็ทางโรงพยาบาลคุณโต้เนี่ยเขาจะอยากให้มีกิจกรรมวิ่งพอดีเขาก็เลยชวนผมมาแล้วก็วง
อ่าฮะ
The Richman Toy แล้วก็พี่แจ๊บเนี่ยเขาก็วิ่งอยู่แล้ว
อ๋อ ชอบวิ่งกันอยู่แล้วใช่ไหมพี่
อ่าใช่ช่วงเย็นๆอะไรเงี้ย
ครับผม
ปกติวิ่งงานเนาะ
วิ่งวิ่งวิ่งจริงๆเลยอะ
วิ่งราว
วิ่งราวด้วย
อ๋อครับผมวิ่งจริง เออ
อะไรเงี้ยโอ้โห
ต้องมีจนได้
เอ
ต้องมีจนได้วิ่งราว
จะได้มุกนี้หน่อย ขโมยของเซเว่นเลย
เอาใหม่
ครับผมเขาวิ่งก็ปกติ
อะไรนะ
ปกติเขาวิ่งนะ
ก็ออกกำลังกายกันอยู่แล้ว
วิ่งอะไรครับ
ปกติ เขาวิ่งบ่อยเขาไปของเซเว่น
วิ่งราว
วิ่งหนี
ขโมยของเซเว่น
วิ่งหนีปะโถพี่
นี่มุกนี้เตรียมมาตั้งแต่ในรถตู้แล้วนะ
มันไม่ค่อยตลกเท่าไหร่วะ
จริงเหรอพี่
เพิ่งได้เล่นรายการนี้แหละครับ
โอ้โห
ต่
มีมุมช่องว่างให้เล่น
น่าดีใจจริง
อเรื่องการวิ่ง
พอดี
ไม่ตลก
ครับผม
คือครั้งนี้นอกจากเราได้วิ่งเราได้
ฮะ
ออกกำลังกาย
ๆครับ
ครับ
ได้เหงื่อแล้วเราได้บุญด้วย
อ๋อ
ได้บุญ
อย่าง
นี่ไง
เพราะว่า
ที่บอกว่า
การ
ราย
ร่วมกับสภา
กุศล
ได้
กาชาดกับทางอะไรนะ ศูนย์จักษุแพทย์
ศูนย์จักษุแพทย์
อืม
อ๋อ
ศัลยกรรม
ครับผม
เพราะว่าเราจะไปช่วยผู้ป่วยต้อกระจก
อ๋อถึงได้บอกว่า
อืม
run for the better vision
ใช่ครับ
อืม
นะฮะเพื่อการกุศลด้วยนี่เนาะดีจริง
แล้ว ค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ครับ
ถูกมาก
บ้างครับ
ถือว่าถูกมากในการสมัครวิ่งอะครับเพราะว่าสมัครทั่วไปก็500
สมัคร อืม
700อะไรพวกนี้อันเนี้ย
ใช่
วิ่งระยะแรกคือ6กิโลเมตรเนี่ย300แล้วก็อีก2เลย
ผมขอตอบได้ไหมผมท่องมาแล้ว
โอเค
เขาตอบมาพี่แจ๊คบอกเขาตอบ
ท่องมาแล้ว โอ้ไม่น่าขัดเลย
ถ้า 11.5 เนี่ย
อ่ะคัด
ขออีกที
11.5 และ 23.5 350 บาทครับ
ครับ เฮ้ย
โอ้โห
นะ
คุณภูมิใจวะ
ถูกไหมฮะ
โอ้นี่ถูกจริงนะเนี่ย
เนี่ย
ถูกครับผม
เออ
ถูก
ถูกครับ
จริงๆจริงๆ
ถูกจริงครับ
แล้วคือ
เออ
สนามอื่นเนี่ยต้องบอกเลยผมก็เคยมีโอกาสไปวิ่งมาเหมือนกันนะฮะก็จะมีจริงๆเขาจะมีเสื้อให้อย่างที่พี่ง้อใส่อยู่
หุยปลอม เออครับ
ใช่
นะจะ
ผม
อันนี้ใส่มาทุกคน
มี
ดูนี่ไหม
แล้วก็จะมีเหรียญให้ไม่ว่าคุณจะเข้าเป็นคนแรกหรือคน
นี่นะครับ
ใช่ครับมีเหรียญให้อันเนี้ย
เท่าไหร่ ก็มีเหรียญให้
อยาก present เสื้อตรงนี้เพราะว่าเป็นเสื้อที่เรียกว่าสั่ง
อันนี้
เราไป
ผ้าจากอิตาลี
QC ที่อิตาลี
ฮะ
อืม
ครับผม
เหรอครับ
แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นด้ายคู่ที่แบบหา
ผ้าดีอ่ะ
โรงงานทำยากมากนะครับ
อ๋อครับ
ใช่
คุณสมบัติของผ้าคุณอธิบายให้ฟังหน่อยที่คุณเดียว
คุณสมบัติของผ้าด้วย
คือมันจะไม่ซับเหงื่อจริงๆว่าเสื้อทั่วไปที่แบบว่า
ครับ
ใส่วิ่งหรือว่าใส่ปั่นจักรยานเนี่ยบางทีมันแบบมันเปียกมันชุ่มตัว
เออ อ๋อใช่ครับ
แต่อันเนี้ยจะไม่ซับคือมันจะระบาย
มันจะแห้ง
อ๋อเป็นผ้าชิ้นเดียวกันกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งทิ้งไปเมื่อวันก่อน
ทีมอะไรอะครับ
ฮะ
ทีมอะไรครับ
โอ้ยแสดงว่าพี่นี่ The Kop สิครับ
ไม่
ไม่ฮะ
ผมอาร์เซนอลผมอยู่หัวตาราง
อาร์เซนอล ปืนใหญ่
ใช่ใช่เราคุยเรื่องวิ่งเนี่ยครับ
เอาเรื่องวิ่งก่อนนะฮะเรื่องบอลทิ้งไว้ก่อนนะครับ
ก็คือเสื้อก็พิเศษแล้วนะฮะก็คือสั่งทำกันพิเศษด้วย
อ่า
ใช่ครับ
นะฮะในเรื่องของเนื้อผ้าเรื่องของการเลือกสรรด้วยอย่างนี้นะ
ฮะ
ใช่
ฮะ
ครับ
มีเมื่อกี้เห็นนี่พี่งอใส่เป็นเสื้อกล้ามแล้วก็อันนี้เป็น
เสื้อกล้าม
ใช่
ทำไมไม่เหมือนกันนะ
ยืดทั้งกล้ามเหรอฮะ
มีให้เลือกสองแบบครับ
มีสองแบบนะครับ มีเรื่องสองแบบ
อ๋อ
คือถ้าร้อนหน่อยก็เสื้อกล้าม
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าก็สวยดีสวยดีก็คือ
แล้วนี่อันนี้คือ
แต่ว่า
ว่าถ้าเกิดว่า
เหรียญ
เหรียญก็สวยครับนี่
ครับผม
ไม่ว่าจะ สมัครในระยะทางเท่าไหร่ก็คือว่าจะได้สองสิ่งนี้ไป
ได้เสื้อใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่นะฮะเหรียญนะครับ
รวมถึงปากกาด้วยพี่
ไม่ครับประกัน
ปากกาไม่เกี่ยว
เหรียญนะฮะนี่ด้านหนึ่งเป็นแพทย์รังสิตนะฮะ Hospital นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของ
ครับ
โลโก้สวย
โครงการนี้นะฮะ
อืม
นี่นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะเอาเขาเรียกว่าได้เหรียญทุกคนนะฮะไม่ว่าคุณจะวิ่งได้กี่กิโลนะครับนะฮะก็สามารถที่จะสมัครได้เพราะตอนนี้ขยายการสมัครไปแล้วเมื่อสักครู่
ใช่ อืม
เพิ่มอีก 500
นี้เพิ่มเติม
500ครับ
อีก 500ใช่ไหมฮะ
500
ซึ่งตอนนี้ก็เหลือสี่
ติดต่อ
ประมาณ 300แล้วครับตอน
เหลือ 300 แล้ว
เหลือประมาณ 300
นี้
และณตอนนี้กำลังจะเหลือ
ตายแล้วนะครับ
เดี๋ยวทำไมมันลงมาเร็วจังพี่
280 เพราะว่าคนโทรเข้ามาไง
ลง นะฮะติดต่ออย่างไรฮะสมัครอย่างไรฮะตอนนี้เลยครับ
อ๋ออัปเดตตลอดอัปเดตตลอด
เข้ามาใน Facebook ครับ
ครับผม
ของแพทย์รังสิต Hospital นี่ผมเหมือนเป็นตัวแทนโรงพยาบาลเลยนะ
นะฮะ
เจ้าของโรงพยาบาล
ทำไมพี่รู้เยอะจัง
เออยังไงฮะ
พี่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ต้องคุยกับคุณโต้ครับ
พี่เอี่ยว
ว่ากัน
เข้ามาที่ Facebook ด้านล่างนี้ใช่ไหมครับแพทย์รังสิต
นะนี่เลยนะครับ นะฮะ
Hospital
ใช่แล้วนะครับแค่350 บาทเองคุณผู้ชมครับนอกจากเรื่องได้สุขภาพแล้วยังได้เรื่องของการกุศลด้วยนะครับนะฮะจะได้ช่วยเหลือกัน
ใช่ นี่บางคนเขาไปได้ฟงได้แฟนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
เฮ้ยดีใช่ไงเขาวิ่งกันตอนเช้า
ไปวิ่งตอนเช้านะแล้วไปดูสาวๆหน้าสดเขาวิ่งกันนะ
เริ่มสตาร์ทกี่โมงฮะงานนี้
เริ่มสตาร์ทตั้งแต่
ลงทะเบียนตี 3นะครับแล้วก็เริ่มวิ่ง
เดี๋ยวพี่หน้าเปลี่ยนพิธีกรหน้าเปลี่ยน
ถ่ายรายการเสร็จ
จะไปวิ่งอยู่
ผมจะเสร็จอีกที่หนึ่งแล้วผมก็ไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าอีกที่หนึ่ง
เริ่มวิ่งเนี่ย
อ๋อ
ผมเต้นอยู่
อ๋อตีสองตีสองปิดตีสอง
ไปวิ่ง
ไป
ตี
เอา
ออกกำลังกาย
สองเพิ่งเต้นเสร็จ
ตีหนึ่ง
เหมือนกันออกกำลังกายเหมือนกัน
ออกกำลังกายเหมือนกันตีสอง
เต้น
ได้
เต้นเสร็จแล้วก็ขับรถไปที่แพทย์รังสิต
ก่อนเต้นก่อน
เป็นการ
ตีสาม
ไปวิ่ง
warm up อันนี้มา
พอดี
วิ่งต่อ
วิ่ง
วันนี้ไปวิ่งอ่ะ
เสร็จปุ๊บ
เอาออก
อ๋อ
เอาที่เอาเข้าไปเมื่อหัวค่ำเอาออกตอนเช้า
แล้ว พอวิ่งเสร็จ
เอาอะไรเข้า
เข้า
ปั๊บ
ครับ
โรงพยาบาลเลย
เข้าโรงพยาบาล เพราะว่าเป็นของแพทย์รังสิตพอดี
ขอบคุณทุกท่านครับ
เดี๋ยวนะตอนเช้าลงทะเบียนตีสาม
ครับแล้วก็
อ่าฮะ
ระยะแรก
ระยะแรกที่ปล่อย
ที่ปล่อยตัวเนี่ย 23.5 โลเนี่ยเราปล่อยตัวตี
ครับ
5
ตีห้า
อืม
แล้วก็ 11.5 เนี่ยเราปล่อยตัวตี 5:30
ตีห้าครึ่งโอเค
ส่วน 6 โล fun run เนี่ยเราปล่อยตัว6
ครับ
โมงเช้าครับผม
ฟันรัน6 โมงเช้า
ใช่
คือแดดยังไม่มีเสร็จแล้ว
อ๋อใช่ใช่เส้นทางการวิ่งไปที่ไหนอย่างไรฮะบริเวณตรงไหนยังไงบ้างฮะ
วิ่งเสร็จแล้ว
เราจะวนเข้าคลองครับ
ครับ
ส่วน 6 โลเนี่ย
ลงไม่ใช่ลงนะ
และใครที่ว่ายน้ำเป็นก็
ไม่ใช่
ยังครับไม่ใช่
ดำไปได้เลย
ฝากเก็บผักบุ้งด้วยนะครับผมคลองรังสิตมีเยอะมาก
อ๋อ
ต่อครับ
เราจะไปออกเข้าทาง คลองฝั่งหนึ่งไปออกอีกฝั่งหนึ่ง
ครับผม
ฮะ
ไปออกฝั่ง ทางธัญบุรี
ธัญบุรี
ใช่แล้วก็วนกลับ
นี่คือ
อ๋อ
มา
เส้นทางนะฮะก็มี
ใช่
นะครับ
แผนที่
ใช่นี่คือแผนที่
ขึ้นอยู่บน หน้าจอแล้วตอนนี้เลยส่วนใครที่วิ่งแล้วเหนื่อยและหิว
ก็มีร้านอาหาร
อาหารเช้า
เขาก็แวะ
แวะได้มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาแวะไปเลยเซเว่นอีเลฟเว่น
นะฮะอร่อยมากทุกๆ5 กิโลเมตรแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับผม อืม นะอ่ะแล้วก็วันนี้พิเศษสุดเลยนะพี่ๆมากันแล้วก็มีของมีเสื้อมามอบให้ด้วยใช่ไหมครับนะ
ใช่มีมาแจกนะครับผม
เล่นเกมกันอย่างไรครับนะฮะ
วิธีการร่วมสนุกนะครับไปติดตามกันได้ใน
ครับ
Facebook นะครับเราจะโพสต์วิธีการกติกาต่างๆให้ได้ร่วมสนุกกันนะฮะมีมาแจกทั้งหมดกี่ตัวเจอ5ตัวด้วยกันนะครับผมนี่สวยๆแล้วก็เป็นผ้าที่ระบายเหงื่อได้ดีไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม โห
ไม่ซับเหงื่อไม่
ไม่ซับ
ไม่
ซับเหงื่อ
เหงื่อนะครับ
ทำเหงื่อ
อืม
ผมถ้าจะซับต้องเอาผ้าไปซับเองเสื้อไม่ซับนะ
ใช่ครับ
ให้คนข้างๆซับก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนาะ
ฮะ ใช่ครับผม
ฮะ
เป็นเรื่องที่ดีช่วยกันนะครับวิ่งบางทีแอปเป็นลมบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ใช่เพราะว่าปกติแล้วคนจุดประสงค์คนวิ่งมีสองอย่าง
นะฮะเคยทำ
ครับผม
อย่างแรกคือแบบอยากวิ่งเพราะอยากได้เสื้อ
ฮะ
ครับ
อย่างที่สองมาดูสาว
แต่มันมี
มาดูสาวผมบอก
อ๋อ
ที่คุณโต้บอกว่าจริงๆไม่ควรระวังนะหมาย
แล้ว
อ่า
ถึงว่าเวลาเราไม่ได้วิ่งบ่อยๆอะไรเงี้ยเราไปเจอสาวที่เขาวิ่งกันแบบประจำอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อใช่ฮะ อ่า
แล้วเราพยายามที่จะวิ่งตามเขา
เราอายนะ ตามเขา
ครับ
อะไรเงี้ยเนี่ยคุณโต้บอกว่านะบางทีไม่ดีนะฮะ
เอาเป็นไงครับเพราะว่า
ไม่มีคนน็อกหลายคนแล้วเพราะบางทีผู้หญิงเขาวิ่งเป็นประจำไง
น็อก เขาร่างกายเขาชิน
แล้วบางทีเราแบบใช่เหมือนบางทีไปเตะบอลแล้วสาวๆมามันจะเล่นแรงขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋
แต่ว่า
อันนี้อะดรีนาลี
อ
อันนี้ระวัง
นมันหลั่งพี่
ใช่หลังอะไรมันหลังแบบ
เหมือนเวลาแบบบ้านไฟไหม้แล้วยกตู้เย็นได้อะ
เอ้ยโอ้โห เสียบเราไม่ได้แล้วเอาคืนอะไรเงี้ยด้วยท่าที่เท่หน่อย
เออ อ๋อ
คือโชว์สาวแหละ
อะไรอย่างงี้
ด้วยท่าที่เท่ด้วย
แต่นี่พอดีไปเห็นเขาวิ่งแล้วอยากจะวิ่งตามเขาอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้
ครับผม ไม่ได้นะฮะเราต้อง
save ตัวเอง save ตัวเองหน่อย
ดูแลร่างกายตัวเราเองด้วย
ครับ
ครับ
นะครับนะฮะจริงๆเนี่ยที่เป็นคนที่ชอบวิ่งเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ผู้ชายก็ไปออกกำลังเยอะใช่ไหมกางเกงวิ่งมันถูใส่สั้นๆไง
ครับ
ใช่
เราก็มีกำลังมากขึ้น
ใช่
อะดรีนาลีนหลั่งไง
อืม
เหมือนกัน
เหมือนกันไม่ต้องคิดเรื่องนี้ไม่ต้องคิดเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกัน
ย้อนไปประโยคเมื่อกี้ไงที่พูดไงอะดรีนาลีนหลั่งเราก็วิ่งตามเหมือนกัน
อ่าฮะอ๋อ ใช่
น็อกเหมือนกัน
นอกเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ได้ไปทำบุญกุศลร่วมกันกับเพื่อนๆอีกทั้ง
ฮะ ครับ นี่ฮะ
เท่าไหร่นะ 3,500 คน
ใช่ครับ
นะฮะก็งานนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวอ่ะนิดนึงแล้วกันขออัปเดตผลงานของ The Richman Toy กันบ้าง
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับซิงเกิลล่าสุด Mother ครับ
Murder ก็ตอนนี้สามารถหาฟังได้นะครับก็
ครับผม
ใน YouTube หรือว่า Facebook ของพวกเรา The Richman Toy ครับแล้วก็ไปเจอกันตามงานคอนเสิร์ต
ครับ นะเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตอะไรที่ไหนไหมครับ
สนุกแน่นอน สัปดาห์หน้าจะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาครับ
เพลงใหม่แล้ว
ครับน่าจะเป็น 6 เพลงของชาว Small Room เลย
อ๋อ
ปล่อยพร้อมกัน
ต้องรอฟัง
อ๋อ
ปล่อยพร้อมกันครับ
ผมว่าสนุกแน่นอนใช่ฮะ
พร้อมกันหมดเลยเกริ่นนิดนึงว่าเป็นเพลงช้าเพลงเร็วอะไรยังไง
แล้วแต่ศิลปินแต่ว่าของ The Richman Toy คือเพลงเร็วสนุกแน่นอน
เพลงเร็วสนุกแน่นอนนะครับ
รับสงกรานต์
อืม
รับสงกรานต์ด้วย
ครับ
โอ้โ
ครับ
สงกรานต์นี้ได้เปิดแน่นอนนะครับ
ห
แน่นอนครับ
พี่เพลงบอกเลยไหมพี่ยังเนาะ
กาโวกาโว
ยัง
กาโวกาโว
ไม่ใช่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 นะฮะเอ๊ะเหรียญนี่เป็นแบบเดียวกันหมดเลยไหมฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพลงพี่ครับ
แต่เดิมหมดครับ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นลักษณะแบบเดียวกันหมดเลย
มีถ้วยรางวัลด้วยไหมพี่ปกติจะมีไหม
มีครับ
มีเหมือนกันสำหรับคนที่เข้าเร็วที่สุดอะไรอย่าง
สำหรับคน
เข้า
งี้
ใช่ครับให้ห้าอันดับครับ
ยังไงฮะเวลา ถ้าจะได้ถ้วยอ๋อห้าอันดับของแต่ละ
5อันดับ
แต่ละรุ่นครับ
ประเภทอ๋อนะครับ
ไปเช้าสุดไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่เกี่ยวเนาะ
ต้องเข้าเส้นชัยให้เร็วที่สุดบางคนคิดว่าไปเช้าเลยจะได้
อ๋อ
ได้เหรียญ
ลุกจะได้โล่เพราะว่าถือว่าเอาชนะตัวเองได้แล้วแต่ยังนะฮะต้องวิ่งก่อน
เออ เออ อ๋ออะไรครับ
นะคุณนั่นแหละคุณ
<laughs> เราไปถึงก่อนไงแล้วก็เราก็เตรียมพร้อมออกกำลังฟิตร่างกายให้เต็มที่
อ่า ใช่ดี ย้ำอีกครั้งหนึ่งกับเสื้อที่เรานำมาแจกเนาะ
ยืดเส้นยืดสาย นี่นะฮะ
ติดตามกันได้นะครับใน Facebook แจก 5 ตัวด้วยกับ facebook.com/apopamarintv ครับสำหรับคนที่อยากจะได้เสื้อดีๆแบบนี้ แล้วก็ใครที่ไปร่วมในงานเนี่ยก็ได้เสื้อดีตัวนี้แบบเหมือนแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครแล้วก็สนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้นอกจากจะได้เรื่องของสุขภาพแล้วแล้วก็เรื่องของการกุศลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสนุกสนานกับพี่ๆ
อืม ครับ
Richman Toy ด้วยนะครับเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอรวมถึง ใน Facebook นะคุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครกันได้นะครับเพิ่มอีก500ที่
ครับ
นะฮะเพราะว่า 3,000 นั้นเต็มไปเรียบร้อยนะฮะทำไมได้รับเสียงตอบรับดีถึงขนาดนี้ฮะเคยคิดไหมว่าเราตั้งไว้
ใช่
3,000 ไหมหรือว่ามันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
ตั้งเป้า 3,000
เราตั้งไว้ 3,000 ครับ
อืม
อ๋อ
ตอนแรกๆเนี่ยที่คุยกันเนี่ยก็คิดว่า 1,500 ก็ดีใจแล้ว
อือฮึ
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่า เราจัดงานเองแล้วเราก็เป็นนักวิ่ง
ครับ อือฮึ
ด้วยนะครับเราก็เลยคิดว่าเราอยากได้อะไร
อืม
จากงานวิ่งบ้างหนึ่งเลยคือรูทดีๆ
อืม ครับ
รูทวิ่งที่ดี
อ่าฮะ
อืม
นะครับสองเหรียญที่สวย
อืมสวยจริง
นะครับ
ผมว่าอย่างหนึ่งเนี่ย
สามเสื้
โลโก้
เสื้อผ้าที่ดี
อได้คุณภาพที่ดีแล้วก็ได้ออกแบบ
ครับ
อย่างตั้งใจทุก
อืม
อืม
กระบวนการทำ
อืม
ครับผม
ครับ
ครับผมคิดว่าอะไรนะครับ
จริงๆแล้วจริงๆอืม
โลโก้สวยครับ ผมว่าเป็นโลโก้งานวิ่งที่สวยมากงานหนึ่งเลยไป
อืม
ใช่ใช่
เห็นหลายๆที่ก็ไม่ได้ดึงดูดเท่านี้ครับ
ครับ
แล้วส่วนหนึ่งผมว่า คนชอบทำบุญเยอะนะฮะ
ใช่อันนี้เห็นด้วย
อันนี้ถ้าเข้าเรื่องจริงจังหน่อยคือผมว่าส่วนหนึ่งคือพอมันมีงานแบบนี้มันมีคนกลุ่มแบบนี้ซ่อนตัวอยู่เยอะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คนที่อยากจะทำบุญคนที่อยากจะ
ออกกำลังกาย
สร้างกุศลหรือออกกำลังกายเนี่ยมีเยอะมากแล้วพอดีมันมีเทรนที่มันเป็นออกกำลังกายมาเนี่ยจะเห็นคนที่เขาทำ
อืม
ออกกำลังกายเป็นประจำไปทำบุญ่บ่อยๆเนี่ยแห่กันออกมา
ใช
ใช
อืม่อืม
เพราะฉะนั้นในงานแบบนี้ผมว่ามันควรจะสนับสนุน
อืม
ไปเรื่อยๆเพราะว่าบางทีเราเห็นข่าวเห็น ที่ออกสื่ออย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็
ครับ
ไม่ค่อยดีเยอะอะไรเงี้
อืมใช
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วย
ยอย่าง่เงี้ยคือผมก็จริงๆขอบคุณ APOP มากด้วยที่ได้แบบช่วยเรา
ครับ
นะฮะเรื่องราว
ในการโปรโมท
แล้วก็ต้องยกความดีให้แพทย์รังสิต
เรื่องราวดีๆแบบนี้เรา
ใช่เพราะตอนนี้แพทย์รังสิต
ใช่ไหม
ใช่
เขาจะให้พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็รักษาตลอดทั้งชีวิตเลยแล้วก็ญาติอะไรเอามา
ใช่
เอามาหมดเลยนะ
ได้หมดเลย
เกณฑ์กันมา
ครับผม
ครับก็พูดไปแล้วคนดูกันหมดแล้วเป็นพยาน
เกณฑ์กันมา
เออนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ ผมฝากทีม APOP ด้วยสำหรับแพทย์รังสิตด้วยนะครับผม
ครับผม ไปถึงฝากรักษาเราใช่ไหมฮะ
ก็มีญาติมีอะไรก็เอามา
นะครับ นะฮะถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะฮะที่อย่างที่บอกว่า
ครับผม
APOP แล้วก็ AMARINTV เราร่วมกันสนับสนุนนะฮะกิจกรรมเรื่องของสุขภาพ กิจกรรมเรื่องของการกุศลแบบนี้นะครับแล้วก็สนุกสนานกันนะฮะนอกจากมี
ครับ
Richman Toy แล้วก็ยังมีศิลปินหลายๆท่านอาจจะมาร่วมกันด้วย
ครับใช่ครับ
อืม
นะฮะก็มีใครเอ่ยได้ไหม
มีคุณเจี๊ยบละนา
คุณเจี๊ยบ ลาลนา
อ๋อคุณเจี๊ยบละนาด้วย
ใช่
ครับ
นะครับนะติดตามกันได้นะครับสุดท้ายนะฮะให้ตัวแทนแล้วก็
ครับ
Richman Toy ช่วยกันฝากกิจกรรม
ฝากถึงกิจกรรมนี้
ครับ
นี้นิดนึง
นิดนึงครับ
ก็ฝากถึงกิจกรรมการวิ่งชื่อกิจกรรมว่า แพทย์รังสิต
แค่รังสิตมินิฮา
แพทย์รังสิตมินิ
Mini Half
half
ฟมาราธอน
Marathon ครับ
Marathon นะฮะ
ไปท่องมาดีๆสิครับ
ก็ติดตามได้ใน Facebook แพทย์รังสิต Hospital ครับที่ขึ้นไปเมื่อกี้ก็สำหรับใครที่อยากสมัครวิ่งก็เหลืออีก500ที่ครับอีกไม่เยอะแต่ว่ามาร่วมทำบุญมาร่วมออกกำลังกายกันได้ครับ
ครับ อืม
นะฮะ
นะครับ
เดี๋ยว
เห็นในทีวีเขา
ไม่พอดีผม
เห็นเขาชี้ชี้อย่างเงี้ยผมอยากชี้บ้างฮะ
นานๆได้
อ๋อชี้เลยฮะนี่ฮะครับอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
อ่า ข้างล่างมีอะไรข้างล่างมีอะไร มีเบอร์โทรของแพทย์รังสิต
ติดต่อที่อยู่ด้านล่างนี้ดีกว่าพี่บอกว่าติดต่อที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ
ก็ใครสนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้นะครับ
ไม่ต้องชี้ก่อนดิ
พี่เอา
ไม่ต้องชี้ก่อน
ชี้ชี้
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี
เวลาหมดแล้ว
ฝากนิดนึงครับ
อ่ะฝากนิดนึงอีกทีนึง
ใครสนใจครับ
อ่ะ
ติดตามได้ด้านล่าง
ผิดเลย
อ่ะนี่แหละฮะสีสันของรายการสด
นานๆจะได้คุยแบบนี้ทีนะ
ไปร้องเพลงเออพี่
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่พีรพัฒน์นะแล้วก็พี่ๆ The Richman Toy ด้วยที่มาฝากกิจกรรมดีๆนะฮะกับ
ขอบคุณครับ
Mini Half Marathon แพทย์รังสิตครับ
ใช่แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เงาด้วยพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อุ้ยพูดซะเยอะเลยเหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยหมดแล้วเนี่ย
นะฮะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
เสื้อผ้าพิธีกรวันนี้ขอขอบคุณ CCWO ด้วยครับ
กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงทางอมรินทร์ทีวี HD ช่องหมายเลข 34 นะครับผมก๊อปปี้ณัฐกรน้องวีรวีโรจน์นะฮะแล้วก็ทีม Mini half Marathon จากแพทย์รังสิตนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ